สวัสดีค่ะ พบกับช่องYayNoi Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขอใบกำกับภาษีในโครงการช้อปดีมีคืนนะคะ ผ่านแอป 7 แบบง่ายๆเลยนะคะ โดยที่โครงการนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ โดยส่วนแรกนะคะ ก็ให้ช้อปปิ้งนะคะ โดยขอใบกำกับภาษีแล้วก็ยื่นลดหย่อนได้มูลค่า 30,000 บาทนะคะ ในส่วนที่2ก็จะเป็นขอเพิ่มได้อีกโดยลดหย่อนได้อีก 10,000 บาทนะคะ แต่เขามีข้อแม้ว่าจะต้องใช้ใบกำกับภาษีแบบ e-tax นะคะ หรือ ใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะคะ เราก็ไปค้นพบว่าใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มีร้านที่สามารถออกได้ก็คือ 7-Eleven นะคะ ที่เราใช้อยู่ประจำเนาะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาออกใบกำกับภาษีด้วยตนเองนะคะ ผ่านแอป 7 ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็มาที่มือถือเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เข้าแอป 7 ใครยังไม่มีแอป 7 ก็โหลดได้นะคะ เราก็จะสั่งสินค้านะคะ ผ่านแอป 7 ปกตินะคะ โดยเราใช้ True Money Wallet นะคะ เราก็สั่งสินค้าในแอปไปเรื่อยๆ แล้วก็จ่ายเงินด้วย Wallet นะคะ อันนี้เราก็สั่ง 7 Delivery นะคะ เราสั่งประจำนะคะ เราก็ซื้อขนมนมเนยทั่วไปนะคะ แล้วก็จ่ายด้วย True Money Wallet นะคะ พอเราสั่งของเรียบร้อยนะคะ ก็จ่ายด้วยแอป True Money Wallet นะคะ พนักงานก็จะดำเนินการมาส่งของเราเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะไปออกใบกำกับภาษีกันนะคะ ผ่านแอปเนาะ เราก็เข้าไปที่แอป 7 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่าใบเสร็จนะคะ คลิกเข้าไปเลย ก็จะเจอใบเสร็จ คลิกเข้าไปในใบเสร็จของเราค่ะ จะเจอใบสลิปเล็กๆนะคะ เป็นแบบย่อ ให้เราคลิกตรงขอใบกำกับด้านล่างค่ะ เลือกบุคคลธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็กรอกที่อยู่ของเราตามนี้เลยค่ะ ก็กรอกให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ กดตกลงยืนยันอีกรอบนะคะ มันก็จะขึ้นว่าดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะ เราก็ได้ส่งใบกำกับภาษีนี้ไปให้เราทางอีเมลนะคะ หรือว่าใครจะกลับมาเปิดที่แอปนี้ก็สามารถดูได้นะคะ แล้วก็ส่งออกจากโทรศัพท์ไปปริ้นได้นะคะ นี่หน้าตาใบกำกับภาษีก็จะเต็มรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็ออกง่ายสะดวกมากเลยนะคะ ในการซื้อครั้งต่อไปนะคะ เราก็ไม่ต้องกรอกชื่อที่อยู่แล้วนะคะ แค่เข้าไป คลิกคำว่าขอออกใบกำกับภาษีก็ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้ให้ช่องYayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย